โอ้นะครับผม ดูนะครับ เจ๊หมื่นนะครับผมโอ้วิ่งมาอย่างเร็วเลยนะครับผม โอ้พาลุดพาลุด <laughs> โอ้ครับเจ๊หมื่นเจ๊หมื่นโอ้โอ้โอ้ ไม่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  โอ้โห ถอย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  โอ้โอ้ เจ๊หมื่นนะครับ <laughs> โอ้รีบมากครับ โอ้เพื่อนๆรออยู่นะครับผมโอ้โห รีบวิ่งมาเลยนะครับ บันเทิงเลยนะครับผม สามสาวนะครับวันนี้ โอ้เจ๊หมื่นนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังพี่ดาวนะครับผม โอ้โหเจ๊หมื่น รีบมากนะครับผม <laughs> วันนี้สาวๆของเราก็มาร่วมรับประทานผลไม้นะครับผมวันคล้ายวันเกิด น้องแอนนี่นะครับผมก็ Happy Birthday นะครับผมสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับผม นี่ครับผม ยังไม่ถึงเวลานะครับผมยังไม่ถึงเวลานะครับผม ยังไม่ถึงเวลานะครับผม สามสาวของเราก็ จะมารอนะครับผมรอ ที่จะทานผลไม้นะครับผมในช่วงเวลาที่ทานผลไม้นะครับผม เราก็ จะไลฟ์สดนะครับผมโอ้ เจ๊หมื่นรีบมากนะครับผม <laughs> เป็นไงพี่ดาวโอ้ วันนี้ สามสาวของเราแต่งตัวสวยๆเลยนะครับผมแต่งตัวสวยๆนะครับผม เตรียมที่จะ ทาน ผลไม้นะครับผม โอ้พี่ดาว โอ้รีบวิ่งมานะครับวิ่งมาหา เจ๊ สีนะครับผม <laughs> ผมคิดถึงกันมากนะครับผม สีนวล กับเจ๊หมื่นนะครับผมติดกันมากนะครับรักกันมากนะครับ ดูครับป้ายด้านหลังนะครับผม โอ้นี่นะครับผม Happy Birthday นะครับผม จัดวิวแบบสวยงามมากเลยนะครับผม วิวหลักล้านนะครับผมเพราะว่าวันนี้มา กินอยู่ที่บ้านชีนวลนะครับผม บรรยากาศนะครับบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอเวลานะครับผมรอเวลา ดูคิ้วพี่ดาวนะครับผม <laughs> คิ้วอลังการมากนะครับ นี่ครับก็มีสัญลักษณ์ด้วยนะครับผมสัญลักษณ์ตัว M นะครับผม หมายถึงนะครับ ครอบครัวนะครับ ครอบครัวพี่ดาวนะครับ มีทั้งพ่อทั้งแม่นะครับผม วันนี้แต่งชุดสวยนะครับผม แต่งชุดสวย โอ้ ชุดสวยมากนะครับผม จ้องมองนะครับจ้องมองผลไม้นะครับพี่ดาว <laughs> สงสัยจะเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วนะครับผม สงสัยจะเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วนะครับผม เห็นโต๊ะผลไม้อยู่ตรงหน้านะครับผม สงสัยจะคิดว่า วันนี้จะได้ทานเร็วหรือเปล่าเนาะนะครับผมหรือยังไงนะครับผม <laughs> ยังงงๆอยู่นะครับผมยังงงๆอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ละวันนะครับผมกว่าจะได้กินวันนี้ <laughs> จัดแบบ พิเศษพิเศษเลยนะครับพี่ดาว เนี่ยครับผมก่อนเวลาก็ สาวๆก็กำลังจะเขียนหน้า แต่งหน้าแต่งชุดกันนะครับผมยังไม่ถึงเวลานะครับผมยังไม่ถึงเวลา นี่ครับผมแต่งชุด โอ้เลขคำหมื่นกับพี่ดาวนะออกนะครับผมพี่ดาวจับได้3เจ๊หมื่นจับได้5บ่ พี่ดาวจับได้5บ่เมื่อคืนโอ้พี่ดาวจับได้5นะครับผม เจ๊หมื่นจับได้3นะครับผม สีนวลจับได้ตัวไหนคนสมหวัง7บัวตองจับได้0บ่ นะครับผมโอ้ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่พี่ดาว จับถูกนะครับผม จับถูกเป็นครั้งแรกนะครับผม นี่ก็ กำลังแต่งชุดสวยๆอยู่นะครับผมกำลังแต่งชุดสวยๆอยู่นะครับ นี่ครับผมได้ชมบรรยากาศนะครับผมก่อนที่จะเริ่มงานนะครับผมก่อนที่จะไลฟ์สดนะครับ ให้ชมให้คุณพ่อคุณแม่ ชมไลฟ์สด ชมเบื้องหลังไปก่อนนะครับผม บรรยากาศวันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะครับผม เจ๊หมื่นรีบวิ่งมานะครับผมโอ้โหแต่งชุดมาแต่บ้านวิ่งมา ชุดหลุดหมดนะครับผมเจ๊หมื่น <laughs> วิ่งอย่างเร็วนะครับผมโอ้ สงสัยกลัวไม่ทันเพื่อนนะครับผมกลัวไม่ทันกลัวไม่ได้ทานผลไม้หรือเปล่านะครับผมรีบวิ่งมาเลยนะครับผมเจ๊หมื่น <laughs> รีบมากเลยนะครับ ว้าวเดี๋ยวไปดูนะครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเบื้องหลังก่อนนะครับผม ว้าว นี่ครับผม
เสียง
สวยมากเลยนะครับผม นี่ก็ชมบรรยากาศเบื้องหลังนะครับผมก็จะมี เลี้ยงอาหารทั้งช้างแล้วก็เลี้ยงอาหารควรด้วยนะครับผมนี่ก็จะเป็น นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวันนี้เลี้ยงซุกี้นะครับผมเพราะว่า คุณพ่อบอกว่าอยากจะทานซุกี้นะครับผม เดี๋ยวแม่ๆต้องรอชมในไลฟ์สดนะครับผมตอนนี้ก็เป็น ภาพเบื้องหลังก่อนนะครับผม นี่ครับผม
ถือมีดนะคะ
สามสาววันนี้แต่งชุด คุณนายเจ้ยนะครับ <laughs> แต่งชุดนะครับผม ทั้งควานด้วยนะครับผมทั้งควานแล้วก็ทั้งช้างนะครับวันนี้ กับวิวบรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนานะครับผม บรรยากาศอยู่ที่ทุ่งนานะครับมองไปด้านหลังนี่คือจะ เขียวนะครับผมเข้ากับชุดมากเลยนะครับผม บรรยากาศด้านหลังนะครับผม โอ้ สวยงามนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมบรรยากาศ ที่บ้านของเจ๊สีนะครับผม กำลังแต่งชุดแต่งหน้ากันอยู่นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมขวัญจูก็มาถ่ายบรรยากาศด้านหลัง เบื้องหลังนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ